รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการของเรานะครับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักในวันนี้นะครับทางช่อง เก้า MCOT HD นะครับท่านผู้ชมครับมาพร้อมกับประเด็นที่ให้ท่านได้ขบคิดนะครับวันนี้แวะเรื่องของท่องเที่ยวหน่อยนะเพราะบรรยากาศเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยมันมันชวนให้แบบ
Season
นะใช
ใช้ฤดูแห่งการท่องเที่ยว
่ ถูกต้องเดือนนี้เลยนะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่าจำกัดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านเห็นด้วยหรือไม่นะฮะจำกัดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านเห็นด้วยหรือเปล่านะครับถ้าเห็นด้วยพิมพ์ A ถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ B อย่ารอช้าแล้วก็ส่งมานะครับที่หมายเลขเดียวกันกับที่ท่านส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่นำมาถามก็ เอ่อเราคงจะเห็นนะว่า คือบ้านเราเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งที่คนไปเที่ยวจนล้น
เพิ่งจะมาคิดเหรอคะคุณกนก เขาปุยี่ปุยำจนประเทศไทยนะเละเป็นปลาป่นไปแล้วนะคะ
ยกตัวอย่างที่เป็นข่าวมาโอ้โหเป็นเดือนๆคือภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
วิวมันสวยแต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าขึ้นไปเสร็จแล้วก็ไปประจนกรรมกันอยู่บนนั้นน่ะ
เออ แล้วพอหมดช่วงท่องเที่ยวเสร็จขยะเงี้ยโอ้โห มากมายมหาศาลนะฮะคือมันเกิดปัญหานักท่องเที่ยวล้นในสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนอกจากภูทับเบิกแล้วก็มีบ้านแม่กับแม่กำบองนะฮะที่เชียงใหม่มีอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่เนี่ยอันนี้เป็นขึ้นโอ้โหเขาใหญ่เนี่ยบางมุมนั้นเที่ยวกันจนแบบโอ้โหหาพื้นที่โล่งๆถ่ายรูปแทบจะไม่มีเลยนะครับก็มีนักวิชาการเขาแนะนำให้ลองใช้ระบบ ซี ซี อาจารย์นะ ระบบ ซี ซี นี่อาจารย์ทิติทิติจำเริญพรมหาวิทยาลัยพายัพซึ่งเป็นนักวิชาการด้านการท่องเที่ยวได้ทำวิจัยโครงการนี้มาแล้วก็บอกว่าโครงการการศึกษาขีดความสามารถการรองรับของพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวโดยชุมชนของบ้านแม่กำบองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีทางสกวเขาสนับสนุนด้วยระบบ ซี ซี นี้ก็ เอ่อก็คือความสามารถในการรองรับของพื้นที่มาจากภาษาอังกฤษว่า carrying capacity นะฮะ โดยเมื่อนำมาใช้ในมิติด้านการท่องเที่ยวแล้วระบบ ซี ซี ก็คือการศึกษาหาขีดความสามารถในการรองรับการท่องเที่ยวของพื้นที่ณช่วงเวลาหนึ่งดูแลว่าในในสถานที่หนึ่งหนึ่งเนี่ยสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้แค่ไหน
หมายความว่าถ้ามันเกินจำนวนมันก็จะทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่คือคำว่าศักยภาพเนี่ยเขาดูเรื่องของทำเลเขาดูเรื่องของขีดความสามารถในชุมชน เขาดูหลายๆอย่างเขาดูเรื่องการขนส่งนะฮะประเทศที่เคยใช้ระบบ ซี ซี นี้คือภูฏานและนิวซีแลนด์นะครับ คือการกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวให้สัมพันธ์กับจำนวนประชากรในประเทศด้วยโอ้โหเห็นไหมฮะอย่างภูฏาน
ค่าประเทศเขาเล็ก ใช่ไหมคะการจราจรทุกอย่างยานพาหนะทุกอย่างเขามีไว้สำหรับเพียงแค่บริการคนในประเทศเรียนถามหน่อยสิคะคุณกนกคะที่วันนี้เรามานั่งถกกันเรื่องนี้เนี่ยเรียนกำลังถามคุณว่าการที่สภาวะและสิ่งแวดล้อมบ้านเราเสียหายไปจนกระทั่งจะมีซีทรงซีซีอะไรกันเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ อ่า
มันเกิดจากนักท่องเที่ยวภายในประเทศพวกเรากันเองผู้ยี่ผู้ยำหรือว่าชาวต่างชาติเข้ามาเยอะจนเหยียบเละเทะไปหมดคะ
ส่วนใหญ่เท่าที่ดูจากพื้นที่ท่องเที่ยวตัวอย่างที่ยกมานะนักท่องเที่ยวไทย
ก็ใช่สิก็พี่ไทยก็เหยียบกันเองนะคะแล้วทีนี้จะมาซีซีทำไมล่ะคะห้ามได้ที่ไหนอยู่ในแผ่นดินไทยฉันจะไปที่ไหนฉันก็ไปได้ทั่วประเทศ
แต่
จะไปเวลาไหนก็ได้ไม่สน
แต่ระบบ ซี ซี เนี่ยใช้กับนักท่องเที่ยวไม่จำกัดว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือว่าต่างชาติ
ไปจำกัดได้ยังไงรายได้หลักมาจากนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวทำโฆษณาจนเขาแห่มาแต่อีพี่ไทยทำเละเทะเอง
อ้าวนี่ไงนี่ไง นี่ไงอาจารย์จะไปให้ทาย
ขอโทษนะคะการท่องเที่ยวเข้าไปโปรโมทจนกระทั่งประสบความสำเร็จคนทั่วโลกอยากมาเที่ยวเมืองไทยในที่ที่มันสวยๆ
อะไรคะ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณจะมาจำกัดจำนวนและเงินต้องถูกจำกัดไปด้วยเหรอคะ
ก็ต้องทำแบบนิวซีแลนด์เขาจะใช้รูปแบบการท่องเที่ยวแบบกระจายตัวไปโปรโมทการท่องเที่ยวจุดนู้นจุดนี้จุดนั้น
ก็แสดงว่าเราต้องเพิ่มจุดของการท่องเที่ยวให้มากขึ้น
และโปรโมท
พอโปรโมทเสร็จแล้วเรียนว่าเมืองไทยเราขาดหนึ่งอย่างค่ะ
คือ
กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยคงจะต้องลงพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปให้ความรู้ไปจัดระเบียบผังเมืองไปอบรมก่อนขยะต้องทิ้งยังไงอะไรต้องทิ้งยังไงรถแบบนี้อย่ามาใช้ที่นี่นะมลภาวะเสียคืออย่างน้อยคุณต้องไปจัดการหลังบ้านก่อน
อ่า อ่า
ที่จะเปิดบ้านให้แขกมา
เออนอกจากจำนวนดูแลแล้วก็ดูเรื่องของคุณภาพที่ไปเที่ยวแล้วใช่ไหมฮะ
เอ อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าหากว่าไปขายพื้นที่สมมติไปเที่ยวจังหวัดบ้านคุณกนกอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ตายทั่วโลกสนใจจะแห่มาแต่บ้านคุณกนกไม่เคยจัดการอะไรเลยให้เป็นระเบียบ
อืม
พอรู้ว่าจะไปขายก็จัดการให้เรียบร้อยขยายถนนมีส้วมทุกอย่างมีถังขยะมีระบบกำจัด
อืมอืม อืม
คุณต้องจัดการก่อนไปเปิดประตูบ้านรับแขกสิ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
เออคือ
ยังมีความรู้สึกว่าโปรโมทเสียเงินไปเยอะแยะพอเสียเงินไปเสร็จแล้วตอนนี้อย่ามานะเดี๋ยวจะจำกัดแล้วบ้านเมืองพังหมดเอ๊ะขอโทษนะคะ ผุบเข้าผุบออกแบบนี้เดียนว่าผิดปกติมนุษย์ค่ะ
ถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวในประเทศนะอาจารย์นักท่องเที่ยวไทยด้วยกันเองนะที่เที่ยวในประเทศนะส่วนใหญ่เราเที่ยวตามกระแสเราเที่ยวตามกระแส
ค่ะ เที่ยวตามอำเภอใจแล้วไม่ใส่ใจด้วยว่าหลังจากเรากลับมาแล้วเนี่ยสถานที่ที่เราแห่กันไปนะวินาศสันตโลกันขนาดไหนเขาปลูกหญ้ากันแทบตายเลยเขียวขจีหมดเลยโรงแรมเต็มไม่เป็นไรกลางเต็นท์ตรงนี้แหละก็ขี้เยี่ยวกันเต็มไปหมดเลยเสร็จแล้วพอลงดอยไปเสร็จนั่นเน่าหมดเลยทั้งภูเขา
เออ เออ อืมแล้วก็ทางอุทยานก็ดีทางการท่องเที่ยวก็ดีก็ตั้งหลักเอาไว้ว่าจะจะดูแต่รายได้ไง
ใช่ค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตนเองแต่ละหน่วยงานไม่เคยมานั่งพูดคุยกัน
ใช่ไหมฮะ อืมอืม
และเดียนก็เห็นใจนะคะที่กระทรวงการท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีหน้าที่ใดๆเลยที่จะมาออกตัวบทกฎหมายหรือทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะต่างส่วนต่างก็ทำหน้าที่แต่เขาไม่คุยกัน
อืมเอาล่ะพอพอเห็นภาพดีฮะพอเห็นภาพนะนี่ก็คุยกันแต่พอสังเขปอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนอกจากเรื่องท่องเที่ยวแล้วมาคุยอีกเรื่องหนึ่งช่วงหน้าเราจะคุยเรื่องโรคเอดส์อาจารย์ครับ
ค่ะเดียนคิดอย่างนี้ค่ะ ค่ะ เดียนต้องเป็นหมอแล้วเหรอคะในช่วงหน้า
อยากจะให้อาจารย์ได้ชี้แนะนะฮะแล้วก็พูดให้ความคิดอะไรบางอย่างกับการสอนผิดผิดถูกถูกเรื่องของเอดส์นะฮะ
ค่ะช่วงหน้าเดียนจะเป็นแพทย์ค่ะแต่ไม่ใช่คุณหมอรักษานะคะเดียนจะเป็นแพทย์สยาค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับโอ้โหแบะปะได้น่าเกลียดมาก
พี ที ที Group Line Presents The Festival เทศกาลความสุขสนุกติดล้อกับก๊อตจิ พบกันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ ที่ลานด้านนอก Airport Link สถานีมักกะสัน ตั้งแต่บ่าย สองโมงถึง สี่ ทุ่ม อร่อยเหาะกับ food truck และร้านค้าดังกว่า เจ็ดสิบ คัน เซลฟี่กับก๊อตจิสุดอลังสูง สิบ เมตร และรถบ้านของก๊อตจิสุดน่ารักที่นี่ที่แรก เพลินกับเวิร์กช็อปสุด hip พร้อมหลากซุปตาร์ และเซอร์ไพรส์จากนักแสดงดัง ชิลกับมินิคอนเสิร์ตจาก The Musketeer เข้างานฟรีไม่จำกัดอายุเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook We Love พี ที ที
การเอาถุงยางไปวางไว้นะมันจะป้องกันการติดเอดส์เหรอคะมันจะต้องร่วมเพศกันแบบพร่ำเพรื่อและรีบร้อนอย่างนั้นเลยเหรอคะ